สวัสดีค่ะพบกับแพรมาดามควีนซอสและรายการฟันดวงกับควีนดานั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในดวงรายเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของภาพรวมก่อนอ้อและนี่คือของคนราศีเมษนั่นเองนะคะสำหรับภาพรวมของคนราศีเมษเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่ามันมีปัญหาอุบัติเหตุหลายอย่างนะคะ แต่แพรจะแบ่งให้เป็นสามกรณีสามหรือสี่กรณีอะนะอ่ะหนึ่งก็คือคุณมีโอกาสเจอเรื่องเก่าๆปัญหาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยวนกลับมาให้แก้ไข หรือถ้าคุณเคยก้าวข้ามมาแล้วเนี่ยคุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างดีเลยนะคะ มันทำให้คุณมั่นใจขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขเรื่องราวซ้ำๆที่ทำให้มันออกมา smooth หรือดีกว่าเดิมนะคะ กรณีที่สองมันจะเกิดจากปัญหาของการคุยคนเยอะ ไม่ใช่คนจำนวนมากนะ แต่หมายถึงคนที่มันเยอะสิ่งอะแล้วคืออ่ะคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันมีคนเยอะประเภทแบบไหนคนใกล้ตัวคุณนั่นเองนะคะ เยอะจุกจิกจิปาถะปัญหาดราม่าเกมการเมืองกันภายในอะไรต่างๆ มันวุ่นวายนะคะ กับกรณีที่สามมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาซึ่งดีกว่าเดิม แต่มันจะมาจากแรงการกระทำแรงกายแรงใจเนี่ยสักประมาณห้าเดือน สี่ถึงห้า เดือนที่แล้วนะคะ ก็ประมาณพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยที่จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันกลับมาโอเคขึ้น แล้วทำให้ตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยมันขยับไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนราศีเมษเนี่ยในเดือนมีนาคม คุณจะได้ดีเพราะคำพูดได้ดีเพราะปากนะคะ จะเสียก็เพราะปากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็คิดซะว่าพูดให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ดูแลใส่ใจ look character นะคะ แต่งตัวหน่อยหรือเอาให้มันดู mood tone เข้ากับบรรยากาศสถานที่ character เนี่ยน่าจะช่วยได้นั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมหัวข้อเรื่องอื่นๆกันค่ะ ส่วนหัวข้อเรื่องการงานนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่คนที่มีงานประจำทำนะคะ เอกชนราชการและวิสาหกิจนะคะ แล้วก็คนทำงานประจำทั่วไปเลย ตรงนี้อยากจะบอกก่อนว่ามันมีหลายอย่างนะคะ หลายกรณีเช่นเดียวกัน แต่ภาพรวมเนี่ยมีโอกาสดีๆหลายอย่างเข้ามานะคะ ทั้งการปรับเปลี่ยนตัวงาน ตัวบุคคลนะคะ การขยับขยายอ่ะแพรตีให้เป็นกรณีแรกก่อนเลยนะหนึ่งคุณมีโอกาสได้ชิงในเรื่องของการโปรโมทนะคะ การโปรโมทการเลื่อนขั้น แต่มันจะมีแบบทดสอบค่ะ อาจจะมีคู่กรณีคู่แข่งอยู่ด้วยนะคะ เท่ากับว่าเรื่องนี้น่าจะอยู่ น่าจะกินระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาถึงพฤษภาคมเลย เท่ากับว่าสองเดือนนี้คุณมีโอกาสสร้างพอร์ตโปรไฟล์อะไรใดๆ เพื่อเป็นการเร่งปรับ speed เพื่อที่ให้ได้โปรโมทเนี่ยทำได้เลยนะคะเต็มที่ กับกรณีที่สองนะคะ ฟังหูไว้หูก่อนจะดีกว่าค่ะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวงานหรือต่างๆ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ออกตัวแรงจนเกินไปนะคะ แล้วทำให้มันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือ ข่าวตรงนี้มันไม่ได้จริงมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เลยแนะนำว่าอยู่เฉยๆฟังเงียบๆไปก่อนจะดีกว่าค่ะ และทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด กับอย่างที่สามนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลนำเข้าส่งออกต่างชาติต่างประเทศออนลงออนไลน์จะเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงเนี่ย งานแทรกงานซ้อนหรือว่าเป็น job เล็กๆเนี่ยจะทำได้ขยับเขยื้อนดีกว่างานเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือเอาเป็นว่ามีคนเก่งให้ความช่วยเหลือความคิดครีเอทีฟเขาดีนะคะ ก็เป็นว่าเป็นกำลังใจให้คนที่ทำงานประจำอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนที่ทำงานส่วนตัวนะคะ เอส เอ็ม อี ค้าขาย Entrepreneur Freelance นะคะ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแปลว่ามันมันมีหลายอย่างละกัน หนึ่ง คือต้องระวังเรื่องการเงินด้วยนะคะ หาโอกาสในเรื่องของการที่เช็คเอกสารสัญญาการตกเบิก หรือว่าอย่างบางทีแบบ เอ้ย คุณกำลังปรับแผนงานผังร้าน แล้วเจอมันมี waste cost หรือว่ามันมีอะไรที่ไม่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองปรับดูก่อนจะดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าสำรวจด้วยตัวเองระวังอาจจะมีการยักยอกคอร์รัปชันอะไรเงี้ยอยู่ได้ด้วยหรือค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะคะ อย่างที่สองงานจะมีจากลูกค้าประจำแล้วไปบอกปากต่อปาก ซึ่งแพรมองว่าคนที่ทำฟรีแลนซ์นะคะ จะเป็นจุดหนึ่งที่ทีลูกค้าเก่าก็ได้ save loyalty ก็ได้นะคะ สาม คุณสามารถปรับอัปเกรดราคาขึ้นได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ใครหลายๆคนน่าจะชอบนะคะ แต่มันมีบ้างค่ะที่อาจจะเป็นเรื่องปกติกับการที่เสียลูกค้าไปบางส่วนนะคะ แต่การปรับค่าใช้จ่ายเนี่ยทำให้คุณจะคัดลูกค้าเจ้าใหญ่ๆเข้ามาแล้วรู้สึกคุ้มค่ากับราคานะคะ เพราะอย่าลืมว่าทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะ ค่าซ่อมบำรุง maintenance ต่างๆ เอ่ย ลูกน้องทีมงานเอ่ย การสูญเสียหรือแม้แต่สุขภาพของคุณและทีมงานเองก็สำคัญแนะนำว่าปรับราคาขึ้นไปเลยนะคะ หรือกรณีที่สามเนี่ยคุณสามารถจัดโปรโมชั่นได้เหมือนกันนะคะ อาจจะลดแลกแจกแถมหรือเฉพาะลูกค้าเก่ามีลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแนะนำบอกต่ออะไรยังไง จัดได้ค่ะเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีนะคะ แต่มันได้อย่างเสียอย่างก็ต้องค่อยๆปรับกันไปค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองแล้วมันค่อยๆลงตัวอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแพ้เป็นว่ายังมีโอกาสได้งานเกี่ยวข้องกับต่างชาติ การแลกเปลี่ยนนะคะ อาจจะมีการ co collab กันเนี่ยเอาเป็นว่าราศีเมษในเดือนมีนาเนี่ยดีเหมือนกันนะคะสำหรับในเรื่องของคนทำธุรกิจส่วนตัว สำหรับคนที่ตกงานอยู่นั่นเองนะคะ ตรงนี้อยากจะบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่ยังไม่ได้งานประจำเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่จะเหมาะกับการที่ทำเป็น job freelance part time ไปก่อนอาจจะเหมาะกว่าค่ะ และก็อย่าเพิ่งคิดลบว่าเพราะความสามารถโดยอายุหรือการทำอาชีพเดียวมาตลอดเนี่ยปรับตัวได้ก็ปรับนะคะ อะไรที่ทำได้ทำไปก่อน ในนี้การที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน ความคิดครีเอทีฟงาน craft handmade เนี่ยจะยังสามารถไปได้ดีนะคะ หรืองานอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกันเนี่ยคุณอาจจะทำก็ได้ ซึ่งมันอาจจะแบบแค่เล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้คุณยังมีรายได้ระยะยาวก็ลองทำไปดูก่อนจะดีกว่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกันตรงๆนะคะ ระวังการถูกหลอกไปทำงาน หรือคุณโฟกัสว่าเฮ้ยมันได้เงินเร็วมันต้องดีแน่นอน ลอง search ข้อมูลในเน็ตก่อนว่ามันมีการโกงไหม หรือว่าเขาคนนั้นถูกแบ็คลิสต์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยระวังมีเกณฑ์โดนโกงจากการที่เรื่องงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือถ้าจะดีเลยเนี่ยงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศยังสามารถทำได้อยู่นะคะหรือคุณสามารถที่จะรับจ็อบหลายๆครั้งในเวลาเดียวกันเนี่ยก็เอาเป็นว่าอะไรที่พอทำได้ทำไปก่อนจะดีกว่าค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินของคนราศีเมษนะคะ ตรงนี้ต้องพูดกันตรงๆเลย หนึ่ง ระวังในเรื่องของการที่หยิบยืมผ่อนจ่ายต่างๆนะคะ ถ้าคุณมีหนี้บัตรเครดิตหรือค่าใช้จ่ายอยู่แล้วถ้าอันนี้โอเค แต่ระวังการไปกู้เพิ่มไปนอกระบบ รวมถึงมาจากญาติจากคนใกล้ตัวหยิบยืมแล้วไปซวยซ้ำซวยซ้อนก็ได้ เช่นเขาให้คุณเซ็นค้ำแล้วคุณกลายเป็นต้องเซ็นไปตลอดชีวิตเลย หรือต้องไปรับผิดชอบแทนเขานะคะ กรณีที่สองมีโอกาสที่อาจจะโดนพวก scamming ไปกดลิงก์ในมือถือแล้วโดนบัตรดูดออก เงินออกจากแอปอะไรต่างๆนานานะคะ ตรงนี้ต้องดูข่าวสารให้ดีแล้วก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานให้ดีนะคะอ่ะแต่ถ้าเกิดสิ่งที่พูดกันตรงๆนะคะ มีโอกาสได้โชคลาภจากการเดินทางไกล เดินทางไกลแล้วไปได้งานนะคะ ได้โอกาสติดต่อเจรจาดีๆ หรือว่าคุณไปซื้อหวยแล้วอาจจะถูกนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์หมดเงินซ่อมแซมทรัพย์สินเสียหายนะคะ กับทริปเดินทางเนี่ยอาจในในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เวลาเดินทางเนี่ยเช็คสภาพรถก่อนให้ดี เพราะมีเกณฑ์ที่อาจจะไปเสียระหว่างทางแล้วกลายเป็นหมดเงินซ่อมเยอะกว่าเดิมก็ได้แทนที่จะเที่ยวกันสนุกก็กลายเป็นเครียดนะคะ เอาเป็นว่ายังพอจัดการได้อยู่แต่ถือว่าหอบและเหนื่อยพอสมควรนะคะ คนราศีเมษขาอะไรใดๆที่งดการช้อปปิ้งออนไลน์ก่อนได้จะดีมากนะคะ ค่อยๆดูเงินในกระเป๋าแล้วก็ค่อยๆวางแผนทีละอย่างค่ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพของคนราศีเมษในเดือนมีนาคมนะคะ คุณสาวๆคุณผู้หญิงมีเกณฑ์ท้องตั้งครรภ์ก่อนอย่างแรกเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะไกลจุดหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงในบ้าน โรคเกี่ยวกับกรรมพันธุ์นะคะ คุณแม่ แฟนน้องสาวพี่สาวเนี่ยมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ รวมถึงใครมีเด็กเล็กๆเนี่ยระวังเกี่ยวข้องกับน้ำการจมน้ำหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบการย่อยช่องท้องภายในระวังเด็กๆแพ้อาหารนะคะหรืออะไรที่กินแล้วมันทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ง่ายก็ต้องเช็คสภาพแวดล้อมกันนิดนึงนะคะ จุดหนึ่งใครหลายๆคนอาจจะมีในเรื่องของการที่เป็นโรคประจำตัวกลับมาซะมากกว่าค่ะ มีทางเครียดแล้วกินเยอะก็ได้ด้วยนะคะ หรือจะเป็นจุดหนึ่งที่เครียดและผอมลงเอาเป็นว่าสภาวะน้ำหนักตัวของคนราศีเมษค่อนข้างสวิงละกันค่ะ สำหรับความรักของคนราศีเมษในเดือนมีนาคมนะคะอ่ะใครที่มีแฟนมีคนใกล้ตัวอยู่ราศีเมษเนี่ยส่งคลิปนี้แล้วแชร์ให้เขาฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กฟันดวงกับควีนดาบหรือคอมเมนต์มาที่นี่ได้นะคะอ่ะคนมีคู่นะคะขอหัวใจสีน้ำเงินนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณมีแฟนแต่งงานแล้วหรือกำลัง happy enjoy อยู่นั่นเองค่ะมาคนมีแฟนแต่งงานแล้วมีคู่นะคะหรือเพิ่งคบกันนะมีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกันระยะยาวเรื่องความมั่นคงทริปการเดินทางหรือกิจกรรมนะคะอันนี้จริงๆก็ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่แต่จุดหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับคนราศีเมษเลยนะคะอาจจะมีอีโก้ต่อกันในเรื่องของคำพูดการสื่อสารการไม่ยอมกันหรือมีการรู้สึกอยากเอาชนะซึ่งอันนี้อาจจะไม่ work กับความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะพื้นที่โลกส่วนตัวจริงๆเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็อย่าก้าวก่ายหรือรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นทุกอย่างให้กับเราขนาดนั้นในความสัมพันธ์นะคะควรจะรักเขาในแบบที่เขาเป็นรวมถึงโลกส่วนตัวเนี่ยอาจจะมีกันบ้างแล้วตอนกลางคืนถ้าเลาะถ้าทะเลาะกันเนี่ยก็กลับมาคุยกันในระหว่างที่หายไปเผื่อจะดีขึ้นสภาพจิตใจมาแชร์กันนะคะแต่คนราศีเมษตรงนี้นะแนะนำนิดนึงนะคะก็คือว่าเวลาจะพูดจาอะไรอย่าตรงจนเกินไปคือไม่ได้หมายถึงให้คุณต้องมีน้ำนะแต่มันเป็นจุดหนึ่งที่แพรมองว่ามันช่วยรักษาถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่เป็นการทำร้ายความรู้สึกเขาความรู้สึกใจคุณในอนาคตระยะยาวได้ด้วยนะคะแล้วก็ทริปการเดินทางมีเกณฑ์ไปร่วมกันนะคะรวมถึงในเรื่องของการท้องตั้งครรภ์ก็สามารถมีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เอาเป็นว่าค่อยๆเคลียร์สะสางทีละเรื่องกันไปอ่ะอีกจุดหนึ่งที่แพรลืมแนะนำเลยความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะอย่าปล่อยให้ความคิดของคนอื่นญาติพ่อแม่มาแนะนำจนเสียความคิดที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกโฟกัสแค่คุณกับแฟนเท่านั้นนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณให้ไปในทางไหนเพราะบางทีการที่มันมีกรอบเยอะจนเกินไปเนี่ยอาจทำให้มันไม่เป็นตัวเองและไม่มีความสุขเพราะมันต้องกลายเป็นมีคนอื่นมาอีกเป็นอิทธิพลในความคิดการตัดสินใจนั่นเองค่ะ สำหรับความรักของคนที่มีคนที่มีคนคุยคนโสดนะคะอ่ะแพ้ของหัวใจสีแดงนะคะมาคนโสดนะคะถ้าเป็นคนเก่ากลับมานะคะเลิกกันไปแบบไม่ดีหรือคาราคาซังความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยปล่อยไปจะดีกว่าค่ะเพราะมันชัดเจนแล้ว <laughs> เพราะมันชัดเจนแล้วว่ามาได้แค่นี้นะคะกับในกรณีต่อมานะคะแพรให้เป็นว่าใครที่แบบ turn turn off off มามาหายหายเนี่ยจะเอายังไงเนี่ยก็ปล่อยไปดีกว่าค่ะแค่คุณชัดเจนที่ตัวเองนะคะอย่าไปหลงคารมเขาหรือปล่อยให้โลกจินตนาการส่วนตัวเนี่ยมันมาทำให้คุณมีความหวังนะคะทีนี้ต่อมาแพรอยากให้เป็นในเรื่องของ ถ้าการเจอกันเนี่ยแอปโซเชียลได้นะคะ จะไทยเทศได้หมดเลยนะคะ ในนี้ไม่ได้จำกัดชาติที่จะเจอนะ ชาติไหนได้หมดเลย แล้วก็แนะนำให้เจอกันในชีวิตประจำวัน เช่น ตลาดนัดกลางคืน อีเวนต์ งานคราฟต์ หรือว่าจะไปสถานที่ที่มันปัจจุบันจะดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะจากแอปหรือจากที่อีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยให้เจอกันในชีวิตประจำวันปกติ เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยมันจะได้เป็นการตัดสินใจใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็รู้เองนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่กวนอิมได้ จากพระศิวะได้พระแม่กาลีได้นะคะ เพื่อเป็นการลดอุปสรรคแล้วใครไม่ใช่ก็หลุดออกค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับคนราศีเมษในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ ถ้าชอบถ้าใช่ยังไงกดไลค์กดแชร์และส่งคลิปให้คนราศีเมษด้วยกันดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย